มีประวัติอยู่ตัวฟังเด้อสิเว้าให้ฟังผู้ไปเอาสุรามา
เออกันเห็นตนเห็นตัวแล้วจังที่กับพ่อขอเถอะลูกเอ้ย ขอทีเถอะ
เออคันเห็นแล้วก็ว่าเว้าให้ฟังเลยเถอะ
จังว่าฟังอีกก่อนย่าพอศรัทธาเว้าเรื่องคุณสุรามีอยู่หกข้อจำไว้เด้อย่าพอผมสิอธิบายสำหรับพวกผู้ชายมักกินมักอยากเว้ามาแต่กกหาผู้ไปพอสุรา
เว้าเว้าไม่ดำ
มีนายพรานไปหาเสือเนื้อในป่าเวลานั้นเตรียมท่าเสือเนื้อในเขานกแขวเต่ามันเอาบักขี้บักไผ่ขาบไปว่างไว้ใส่ในโกนน้ำขังผ่านว่าน้ำอีหยังซีมดูรสแปลกกิบเข้าไปที่แหลกรสชาติขม
ฟังเว้ามีนิทานตัวนี้แม่
เว้านิทาน
หวานจำพกลิงได้มันกะขาบมาแต่พืชเฮียลงโกนแหนนอึดนูนกพกกินอยู่ต้องผู้สร้างหินแนวเดียวน้ำข้างผ่านเลยถือตัวอย่างมากินแล้วมีแห้งตักเอาน้ำแถลงในโกนหินดางใส่บางทิ้งแล้วก็ย่างไปเรื่อยสัญจร เข้าไปป่านมก่อนฤาษีมีเดชเพื่ออยากหูสาเหตุว่าน้ำนี่แนวร้ายว่าใส่ระหว่าง
โอ้ ฤาษีบ่
นายพราน
นายพรานว่า
โอ้ยข่อยมันหูหูพอดีตัว
นั่นล่ะคัน
หู
พร้อมทั้งเอา
กินเหล้า
บ่อยู่
ถวายองค์ธรรมน้ำแน่ขาหน่อยได้มาแต่โกนใหม่ในหินพระฤาษีได้ยินเล่งย่านเลยพูดอ้าวน้ำนี่เป็นน้ำบูดของเน่าของดองกินแล้วขนหัวพองมึนเมานี้เก่าสักกุณาถูกเราขาดเหงื่อมาว่าง แต่ที่แหลกรถจากน้ำฝนข้างไม่อาตมาก็ได้ซี่เบิงหลายที่มาเสมอว่าปรากฏว่าสติเขื่อนค่ายหลายอย่างขอให้ผ่านเป็นสร้างเหตุยามีแห้งพระฤาษีล่อมาแล้วหัวมันเมา
โอ้ โอ้ยอยากเป็นฤาษีเลยบาด โอ้
เพราะเป็นน้ำแถลงของข้าละวาดเป็นน้ำ
มีพอฟังบ่ลูก
พอฟังอยู่ยังว่า
สุกขนาดสุกเนาสุกดองน้ำอันนี้เป็นของเมาหลงลืมเพศละมานี่เกิดเหตุข้อเว้นข้อกายจำพวกพ่านทั้งหลายกินเมาดาดดื่นสอบนิยมส้มซืนเอิ่นน้ำสุราไผไปเสิร์ชเนื้อมากกับไพ่จุนล้างโกง
ฤาษีกินกับฤาษีเมา
ฟังแล้วมีคติกตังอยู่เนาะ
กินลงไปมันลงว่อนวีหัวใจตกมาหอดสมัยสันดอนพเวทถือพ่อเนรเทศไปอยู่คีรีผ่านว่าน้ำนี่ดีปลุกใจให้มวนเลยเอาเสือสมส่วนปนเขาในไหเอาน้ำเป็นกระซ้ายดองกันลดแกบัดเวลาสีเฮพเวทเขาเมืองกินสนั่นเสเนื่องกันเบิดทุกเพศเลยได้ปาลบเหตุว่าน้ำสุรากินแต่ผุนละมามีคุณหกอย่าง
ห่วย เว้ามาจะคบแต่เข้าคนได้ดิ
เออกินแต่เมา
มีคุณหกอย่างกินเหล้า
ให้กินเมาเราบาปแพ้พระเวทกับบาป
คนอยู่หกอย่าง
อืม
เพราะว่ามันบ่แม่นตัวซั่น
ข้อที่หนึ่งอยู่ทางบ่อับบ่อายข้อที่สองร่างกายแข็งแรงสันโดษข้อที่สามเพิ่มโกรธมานะถึงตายบ่ย่านอันตรายกับปิดกับปีข้อที่สี่ช่วยย่อยอาหารข้อที่ห้าต้านทานโรคภัยไข้ป่าข้อที่หกกันทาปีศาจผีสางบอกบ่ถือหนทางโลเล่เว่ลวงตัดปัญหาความห่วงได้สัวอึดใจ
นั่น
เมาละบ่จักไผกูมึงเอาเถอะมีแต่อย่างเพอเพอหยาบสาลาสินเป็นหลักเอามนทินทั้งถ้ำจังหามตามหัวเจ้าบ่เอาท่านกะยาอุบาสกสีกาเฮาเป็นย่อมคอยย่อมกันแล้วยาท่านเพื่อรักษาเขตบ้านฐานทินปลุกใจเพิ่นสิมีไพ่หยังกะอยู่กินสินสางนอนเทิงกุฏิหามบังเทิงแก้วซองเฮาเป็นย่อมมั่วหมองขั้นเฮากินบ่ได้กายเปียอ่อนเพลีย หาสู่เมียลูกเต้าเข้าซ้ำแรงง่ายพ่อหาไฟแข็งแรงเหือแห้งขึงกามกินเบิดยามละบานี่จักเว้นสีเวหลีกแน่ขั้นบ่กินแถ่ๆบ่หันเข่าปลาดอนย่านกันบ่กินเหล้าย่านพี่หลอก
โอ้ มันเกิดธรรมดาล่ะคันเมาเราพระจิญาติอีหยังวิจะเอามันนี่เว้ย
กันเมาเราเราพี่ดอกกับบ่มี
บ่มีแนวย่านจักแนว
แต่ว่ายามนอนนั่นก็สำคัญสร้างศาสตร์ได้บัดนี้ข้าละวาดเจ้าคอยค่อยสร้างสู่แนวกลางเว้นเฮ็ดเวียกแล้วทางป่าบุกบืน
ว่าบ่ปิดแล้วไว้แนวนี่
อืม
กลางขึ้นมากกะบุกบันอิทลัมข้ามก้นคุดแต่โพ้นต่อแต่บ่เห็นยามแล้วทั่วจนว่าหัวเข้าด้านข้านขืนชีกัน
นี่ล่ะเราจังว่ามันสำคัญ
โอ้ยเฒ่าสิตายผัดเลยตายจ้ะ
มันบ่ถึกไผว่า
นี่มันเว้าเรื่องโทษของสุราเออเว้าเรื่องคุณของสุราแต่ว่าโทษของมันก็มีหกอย่างคือกัน
มีอยู่สมุทโทษก็ได้
อืม สุราเหล้ากินเมาละมวนคันกินหลายแห่งอ้วนกินหน่อยก็จ่อยลง
เออ
โทษของมันก็มีหกอย่างคุณของมันก็มีหกอย่างฟังสิเว้าให้ฟัง
พระลำอิหยังเลย
ร่วมกันแล้วเป็นสิบสองอย่าง
กินเมาแล้วอ้วนเที่ยวนั่นเที่ยวนี่คือจังหวะแต่
ตั้งแต่น้ำเฮากิน
เอาเบิ้งเอาเบิ้งเอาโทษนั่นเบิ้ง
จังว่าสุราเหล้ากินเมามันวิ่งโทษมันมีจริงๆหกประการทานหามตามได้อันเห็นนักปราชญ์ให้ละเว้นแต่อดีตปฐมกัปทั้งกฎหมายบังคับบ่มีเดิมเข้าแต่ว่าคนกินเหล้าเสียสติโดยมากภาคกฎหมายจังห้ามตามเรื่องรัฐบาลภาษีนั่นเลยเก็บขาถือผิดไผผู้ผู้มีผิดแข่งหลวงเขาคน
กินแล้วก็มีแห้งความดังก็ตาย
อืม
คนเหนือคนพากันจำเด้อฐานหกประการโทษทานหนึ่งผิดรัฐบาลผู้ใดปรุงแต่งขึ้นเขาคนคนเห็นข้อที่สองศาสนายกเว้นเปื้อนแปดในวง
จนแมนจนแมน
อืม
องค์สัมมาสัมพุทธิสุดส้มไปนาทั้งสุราเลยหามการท่านบอกวงจำพวกผีสุสงรับประทานบ่ได้เค้นให้ก็บ่เอาเอาไปท่านในป้าเพิ่นบ่เอาเด้
ห่วยซ้ำกัน
โอ้ยพระ
เมา
แล้วก็เอาหวีไป
ก็บ่เอา
โอ้ย
ให้
ซ้ำ
ขันขัน
เพิ่นเนาะ
ซื้อหวีไปให้แล้วบ่เอาหรอก
บวชบ่ได้ได้เอาได้ข่อย
ข้อที่สามนั่นผู้เฒ่ากินนุ่มเป็นนุ่มกินสุราเสียว่าจากความหวานเกิดพ่านตีขาขอสีผ้าตกหล่มลืมตัวเบิดซัวไผเอาตัวออกได้คนนั้นก็เที่ยงถ้ำข้อที่หาสอบซ้ำความเก่าล่ามกข้อที่หกอันตรายแตกสามัคคีราวจังว่าสุราเหล่าแปลตามซับซื้อให้คนถือยึดมั่นจำไว้ใส่ใจสุนั่นได้แปลว่าสูญหายคนทั้งหลายควรล่าเลิกหลงลืมเล่นคนเฮาเว้นละมานี่เกี่ยวซองแปลว่าของหุงเหลื่อมไผเว้นกะแจมใสเพิ่นเปียไว้มานี่หน่วยพิลึกผู้ใดลึกลงข้อเกิดอันตรายวุ่นสูญเสียเสาสินธรรมคำสอบจอบแต่หึงโหดหลายหมายมางศาสนานี่แหละเด้อแม่ป่าหนาบ่าวเอาลุงบ่แม่นของคุณสูงดอกสุราจำไว้ในหกข้อหกประการหกอย่างนักปราชญ์ว่างมาไหวเวียนเวียนแวดระวัง ขั้นปอจอยปอกายจังบ่ได้ให้กินแน่เพราะประมาณมาเนี่ย
ฮะ เฮ้ย
เออ
ล่วงแล้วล่ะมื้อนี้ล่วงแล้วพอล่วงแล้ว
โอ้ยแดดร่มลมตกยังกินเหล้ากันตัว
แต่อย่าไปหาผ่านโผดเมาเด้อเจ้ากินพ่อเขาลงข้อขืนมอนอย่าให้นอนเกิดขี่เป็นบาดาคนทนหากบุญเมาใหญ่ดับพิษบ่ไปพิษพันไผก็ยอมไข้พ่อใส่ตักลงไปอย่าให้มันติ่งเต้นตีนมือก็ดีหนึ่งพิษไปขี่ใส่ส่งในง้มบาสักเอง
โอ้สิได้ซักเอาเองบัดนี้แล้ว
หลายแนวเคยเห็นอยู่
ตื่นขึ้นมาบัดนี้เป็นอีหลงส่งเสียงวงเวงเบิ่มวามขนหัวลามหัวลุกมวยเมามื่นเมากลับเป็นเหล่ากินคนจนวิ่งเห็นแต่เหยียดขิงนิ่งม้วนเหนือเหือหยางซบปากข้างข้างสันทั่วทั่วเพิ่นบ่ทันได้ถอน
เมื่ออยากเว่าแล้วทั้งคนเดาแง่เดาแง่น้ำทาง
เออ
พอเด็กน้อยก็ไหวไปสุดทางแล้ว
ตัวสุราบังคับตัวสุรามันกลับบังคับคนเสียเส้นขั้นกินเล่นลืมตัวมีโทษค่ะมันโผดแก่แก่กะนอนแออยู่ผู้เดียวจังว่าเกี่ยวกับกายเป็นพิษ
นิสัยดีเนาะเจ้า
ขั้นเฮาดับความคิดคืบค่อมจมมิงขั้นติงในมันผัดไปอาละวาดขาดสติอยู่หน้าใจกาเก่งโกงเสียงปากโป้งพ่นหมู่คนเมามีแต่เอาเอามันบ่หินตองท้องถ่วนเงินค้ำล้วนก็มีกันเป็นหมื่นบ่อึดขยามเมาเรา
โอ้ยบ่อึด
โอ้ย
สำหรับหมู่พวกกินได้อืมสำหรับเมา
จะหลงที่พระจันทร์สีที่กินหักเจ้าแสงหมอ
พวกเมานี่ท่วมโตละ
เออเออเออ
แม่ยิ่งกินผัดแห้งหายเมาแล้วอ่อนเบิดโตป้าบักโม่สุกแดงแข้งขาลืมเมียนจักมาดีบ้าเหียนกินล่องกะตองวิ่งตัวเล็กๆหน่อยๆกับเมาเกี่ยงว่าแต่กินนอนอยู่ดินกับว่าเฮือนแอมแป่นนอนปลากับผ้าหารเวียกการงานทั้งปวงลวงคืนเบิดมือความกระตื้อรือล้นจนมีบ่ได้ห่วงหัวขี้กวงแม่นเหล่าเมาซึมนั่นแม่นซ่าเมาแล้วหัวห่าห่าอยากแต่แต่ของหวานมันนี่
แม่นแม่นแม่น ก็เห็นละบ้านข่อย
โอ้ยฉันก็ เล็กหน่อยมันหัวว่าสั่นขี้เกียจแล่นกับหัวนี่เลยก็มันเมา
เมาซ่าในย่านคนหน้าเบี้ยวนี่
เมามาหาความผิดดังคนกินเหล้าติดซ้ำเมาล่องเขาจากล่องกันเห็นงูเทิงเหล่าเด็ดเหล่าโทจังเอาซ่าเขาซ้ำในกำขี่เนียงดม
คักบ่เหรอ
เมาทั้งเหล้าทั้งปลามันเป็นจังซั่น
กักปันพ่อเนี่ยกักเอามาใส่เกวียน
นี่ละแม่เฒ่า ข่อยเมาบ่ว่านี่ข่อยตีเมียข่อยไปข่อยหลงที่ ก็ปั่นก็ว่างแล้วก็หูก็ล้มทวนแล้วลุกขึ้นมาก็ ผ่าใส่หัวเปาะโลดหัวแตกพยาเลย
โอ้ย ป่านนั้นมันก็หัวแตกเลยสามให้หน้าตอนนั้นเดียว
เฮ้ย
บ่แม่นมุ่นหมดล่ะบ่เมียเจ้า
เมื่อตายได้เหรอ
เฮ็ดจังไดจังบ่ตาย
นี่ข่อยว่าเอาซื่อๆนี่แล้วเว้ย
โอ้ย เว้าจังซี่ก็มีเนาะอย่านำก้นข่อยจักเทื่อเด้อบาดนี้
นี่ล่ะเว้าเรื่องโทษ เว้าเรื่องคุณของเราเออมี อย่างละหกอืมมี โทษก็มีหกคุณก็มีหก
ท่อกัน
อืม